ไปดูเรื่องของการบรรยายนะคะเรื่องของอุดมการณ์ความรักชาติ ซึ่งหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลสมาชิกวุฒิสภาค่ะได้บรรยายพิเศษนะคะแก่ผู้เข้ารับการฝึกจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม รุ่นที่ สาม เพื่อที่จะปลูกฝังในเรื่องของทัศนคติเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค สาม กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล สมาชิกวุฒิสภาค่ะ ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษนะคะ ให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึกจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม รุ่นที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ในการพัฒนาประเทศเพื่อที่จะเป็นการปลูกฝังทัศนคตินะคะ ให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นต้นแบบให้กับประชาชนในเรื่องความเสียสละ ความมีระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะ โดยได้แนะแนวทางการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท อาทิความสามัคคี อันจะนำไปสู่ความเข้าใจ ตลอดจนการพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนให้สังคมเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมทั้งได้น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข ซึ่งภายหลังจากที่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมสำเร็จการศึกษาแล้วค่ะ จะได้ทำหน้าที่นะคะเป็นแกนนำของประชาชนจิตอาสา ในการสร้างจิตสำนึกให้กับคนในชาติค่ะ ร่วมกันทำประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวม และก็มีบทบาทสำคัญในการทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปนะคะคำว่าเกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดินยังใช้ได้ตลอดนะคะ